สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง atnaruto นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูของฟรี ย้ำนะครับของฟรีนะ คือทางเกม Dragon Raja ได้แจกพาหนะมาหนึ่งชิ้น นั่นก็คือ นกฟลามิงโก้นะครับ ซึ่งวิธีรับจะรับยังไง ไปดูกันเลย ก็ให้เรามาที่ช่องจดหมายนะครับ ก็จะมีจดหมายที่ทางเกม Dragon Raja ได้ส่งมานะ เนี่ยครับ ก็มารับได้เลยนะครับ จริงๆมันจะมีรูปอยู่ทางด้านล่างนะครับ แต่ผมรับไปแล้วแหละ จากนั้นมันจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรา นี่นะครับ ภาพวาดวีนัสสีชมพู กับเครื่องกำเนิดแรงดัน ห้า ชิ้น ทั้งสองชิ้นนี้จะเอาไว้สร้างนกฟลามิงโก้นะครับ และนี่คือวีนัสสีชมพู หรือนกฟลามิงโก้นะครับ นี่จะเห็นว่าเป็นเหมือนห่วงยาง น่ารักมากเลยนะครับ มีกีตาร์ด้วยนะ เราก็กดสร้างเลยนะครับ อ่า นี่พลังบวกตั้ง เก้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่า เราก็ใช้เลยละกันครับ และตอนนี้เราก็ได้ขี่ฟลามิงโก้แล้วนะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ ไปดูกันเลย นี่น่ารักมากเลยนะครับ นกฟลามิงโก้ของเราเป็นของฟรีที่สวยมากเลยนะครับ และน่ารักมากเลย ส่วนตัวผมแล้วชอบมากเลยนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้รับก็มารับกันได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม หากมีคลิปหน้าก็จะแจ้งเตือนทันทีเลยนะ สำหรับวันนี้ช่อง atnaruto ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับทุกคน